Ballsornพาตะลุย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สถานที่นี้ได้ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อย จัดให้ทำเป็นคลิปวิดีโอผิดพลาดประการใดขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้พบกับช่อง Ballsornพาตะลุย
พาตะลุย
วันนี้เราอยู่ที่อุทยานนะครับ อุทยานอะไรนะ
ณศรัทธาอุทยานไทย
ณสถานอุทยานไทยนะครับ
หรือว่าหุ่นขี้ผึ้งไทยใช่ปะ
หรือหุ่นขี้ผึ้งไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะ นี่ก็คือผ่านจุดคัดกรองอะไรมาเรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูข้างในไปชมกันเลย ไปกัน
ไปก่อน ราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและสมเด็จพระปิยมหาราชสามมหาราช เนี่ย
อ๋อสามมหาราชนะครับ
เห็นไหม ถ่ายเห็นไหมสาม
โอเค
มหาราช
อาจจะไม่ชัดนะทุกคนนะ
เราก็จะเดินไปทางโน้น
ไปดูกัน
โอเคไปดูข้างในกันเลยไป
ไป
ชู
คนตลอดทางเลยมันจะเป็นกระจกนะครับทุกคน ดูมา4คนนะวันนี้ทุกคน โอเค ไปดูข้างในกันเลย ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้วนะ แล้วก็
อือฮึ
มีประตูด้านหลังนะทุกคน ตรงข้างกำแพงก็จะมีพวกรูป พวกยังไงอะ พวก
เป็นเทวรักษ์เหรอ
เทวรักษ์ พวกเทวรักษ์
เทพารักษ์อะ
เทพรักษ์นะครับ อยู่ข้างๆกำแพง ก็เราไปดูกันเลย เดี๋ยวให้ไปดูว่า
ไป
มันเป็นยังไง ไปกัน
วิ่ง
ครับทุกคน ตอนนี้เรามา อยู่ทางเข้าแล้วนะ
มาเลย
เปิดปึ๊บ โอ้โห มาแล้วทุกคน โอ้โห
ข้างในเย็นๆเลยนะ
ข้างในเย็นเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยว
มาดูกันข้างในกัน โอ้โห ดีเลยนะทุกคนนะ นี่มีทุกอย่าง ไปดูกันเลย ข้างในมี ทีเด็ดทีเด็ดทุกคน ไปดูกัน อ๋อ ทุกคน เข้ามาก็ <laughs> นึกว่าตกใจเลยนะทุกคน นึกว่าเป็นคนนะที่ไหนเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่า เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ชื่ออะไรอะ ติ๋งเสี่ยวผิงนะครับ คนนี้ เหมือนมากเลยนะครับ ทุกคน ถ้าขยับตานี่รู้เรื่องเลยนะ รู้เรื่องเลยนะ ถ้าขยับตาได้เนี่ย นี่ก็ใครนะครับเนี่ย อันนี้ชื่อ นายกรัฐมนตรีโจ เอินไหลเหรอครับไม่รู้อะถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เหมือนมากเลยครับทุกคนเนี่ย เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับทุกคน แล้วก็ อีกคนหนึ่งคนนี้ชื่อเหมาเจ๋อตุ่งนะครับประธานาธิบดีนะครับทุกคนตกใจข้างในนี้มีอีกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแต่เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพแบบ วงกว้างให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันเลย อันนี้นะครับทุกคนนี่มันเป็นภาพมุมกว้างนะครับทุกคน นี่นะครับเขาก็จะ อยู่กัน3คนนะครับ เป็นหุ่นนะอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวข้างในมีอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาให้ดูนะว่าข้างหลังมีอะไรมั่งไปดูนะ นี่แผนที่ แล้วก็นู่นเป็นประวัติรูปไทยของเขาจริงๆนะเหมือนรูปตอนที่นั่งคุยอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ นี่นะครับทุกคน เหมือนเลยอะครับทุกคน ไปเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ไปกัน
ทุกคนหุ่นขี้ผึ้งโคตรเหมือนเลยทุกคนเหมือนคนมากดูดิ
ชื่อศาสตราจารย์อะไรนะเดี๋ยวเราไปถ่ายดูกัน ศาสตราจารย์อะไรนะไปดูกันนะ
ศาสตราจารย์พิเศษ
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้
ศาสตราจารย์พิเศษพลตรี
พลตรี
มสวสุกฤตปราโมทเนี่ยทุกคนมีสแกน QR Code เพื่อหาข้อมูลด้วย
ใช่
ใครที่มาก็ลอง
เพื่อหาข้อมูลว่า ใครอยากจะได้ข้อมูลอะไรก็มาดูกันหน่อยนะแต่เหมือนมากเลยนะทุกคนนะ เหมือนจัดจัดนะทุกคนถือนะครับ แต่ต้องได้นะครับแต่อย่าแตะต้องแรงนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลย ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ที่บอกไว้นะเมื่อกี้นี้จะมีดูเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นไงสวยไหม คือนี่เขาเป็น ประธานาธิบดี โฮจิมินห์นะครับโฮจิมินห์
อ่านผิดก็ขออภัยด้วย
ก็ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็เหมือนมากเลยครับทุกคนรูปเขาอยู่ด้านบนนะครับดูด้านบนนี่นะครับ นู่นก็มีนะครับแต่มันมืดหน่อยแสงอาจจะไม่พอนะทุกคนนะ ก็ เหมือนมากเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะทุกคนไป
บาย ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็น สืบนาคเสถียรนะคะทุกคนก็จะมีแผนที่เนาะน่าจะเป็นแบบว่าคนดูแผนที่ หรืออะไรสักอย่าง เขาบอกว่าเป็นหน่วยพิทักษ์ป่านะทุกคน
อ๋อ
เก่งมากดูดิ เขาบอกเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าขอบเขตรักษาพันธุ์
เขามองอะไรอ่ะเขามองแผนที่เหรอ
ใช่ใช่ เป็นคนพิทักษ์ป่าเนี่ยในบริเวณเนี้ย
โอเค อ๋อมีแผนที่ด้วย
ใช่ รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุกคน นี่ นี่นะทุกคนคนนี้นะสืบนาคเสถียรนะ โอเคค่ะทุกคน ส่วนคนนี้นะคะทุกคนเป็นอาจารย์โตขำเดชเนาะเป็นอาจารย์ประติมากรรมทางด้านงานปั้นพระพุทธรูปและคนหนึ่งในสมัย รัตนโกสินทร์เลยนะคะ ดูคนนี้นี่เองลุงโตเนาะเราเรียกลุงโต
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อไปกัน
ดูด้านในกันนะตอนนี้ว่ามีอะไรมั่ง โอ้โห อะไรไม่รู้นะครับแต่มีเสียงแต่ตอนนี้ครูมนตรีปราโมทนะครับ
น่าจะเป็นครูที่เขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเลยมั้งทุกคน
อ๋อ
นะ ก็จะมีระนาด
มีระนาดนะทุกคน
แล้วก็มีครู
แล้วก็มีครูนะครับ
ใช่ รอบๆก็จะเป็น
โอเค
เหมือนมากอะ
มันดูเหมือนมากครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ก็มี
จันทร์
ทุกคนตอนนี้โอ้โหนึกว่าคนจริงนะทุกคนเข้ามา
เข้ามาสอนตกใจเลย
นี่คือครูไพบูลย์บุญขันนะครับบุญขันนะครับ เป็นผู้ คีตวีลูกทุ่งไทยนะครับ ก็ ตอนนั้นหนุ่มๆนะครับตอนนี้ก็หนุ่มเหมือนกันนะครับแต่เป็นเหมือนคนจริงเลยนะครับตอนนี้แต่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะทุกคน แล้วตรงนู้นก็มีเพลงนะเนี่ยตรงเพลงนะเห็นปะ นู่นเขาแต่งมาประมาณ3เพลงนะครับ
เฮ้ยน่าจะมีมากกว่านั้น
แล้วก็น่าจะมีมากกว่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้โอ้โหเหมือนมากเลยครับแล้วก็ถ้าถอดแว่นมาแล้วก็พริบตานี่ไม่ใช่เลยนะครับโดนนะครับอย่างนี้
อุ้ยเป็นคนแต่งเพลงค่าน้ำนมด้วย
โอเค อ๋อแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงค่าน้ำนมด้วยนะครับ แหมนี่บือบุญคนอันใหญ่หลวง โอเคไปกัน ไปดูข้างในกันต่อเลย
ไปกัน
ไปกัน ทุกคนตอนนี้เราออกมาแล้วนะเราก็มาดูข้างนอกแล้วกันว่า ต่อไปมันเป็นที่อะไรไม่รู้นะแต่เราต้องไปดูกันโอเค ไปกัน เนี่ยครับทุกคน ตอนนี้เรามา ข้างๆนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะทุกคนนะ นี่ประดับสวยงามเลยถ้าตอน กลางคืนนั่นจะสวยนะทุกคนนะ นี่เขาทำแบบหลายๆสีนะทุกคน ไปเราไปดูกัน ไปดูที่ต่อไปกันเลย ไปกัน ทุกคน ตอนนี้ เราอยู่ตรงไหนนะ
เราอยู่ตรงหน้าศรัทธาปฏิมาสามสมัยค่ะ สวยมากทุกคนเหมือนในสมัยอยุธยาเลยบอกเลย
เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
รัตนโกสินทร์ดิ
เหรอ
เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
โอเค
ไปกัน
คนตอนนี้ก็ มีที่นั่งพักด้วยนะครับ แล้วก็ขวามือของเรานี่เป็น พระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆกันนะทุกคน เอาละครับทุกคน นี่ก็เป็น ประวัตินะก็คือพระพุทธรูป ศิลปะ สมัย อยุธยานะครับ ก็ เราก็คร่าวๆแล้วกันแค่นี้ ก็ดูมีรูปข้างในนะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันโอเคไปดูกันเลย ไป นี่นะครับทุกคน พระพุทธรูปศิลป์นะครับสมัยอยุธยานะ โอ้โหยังดีอ่ะ โอ้โหเก่าแก่มากเลยครับทุกคน ไปเราไปดูข้างในกันต่อไปกันนะครับทุกคนไป คนตอนนี้เราก็ มาอยู่ข้างในแล้วนะ โอ้ แล้วเขาจะเปิดแสงสีเสียงให้ฟังนะครับทุกคน เราก็ รอดูว่ามันจะถ่ายได้หรือเปล่านะ โอเคครับปิดมืดเลยนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายไม่ได้โอเค ก็เราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็ข้างในเขา ห้ามถ่ายภาพกับวิดีโอนะทุกคนแต่เป็นประวัติเรื่องราวเรื่องแบบ ของเหมือนพระพุทธเจ้านะครับทุกคนอันนี้เราก็ไปดูข้างในว่ามันจะมีประวัติอะไรมั่งนะเราก็ไปดูกันตอนนี้เปียกแล้วนะทุกคนนะโอเค ไปกันนะครับ ข้างในเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพให้ดูสวยๆนะแต่ตอนนี้เรามาดูกันพระอะไรเนี่ย พระพุทธรูป ศิลปะนะครับสมัยเชียงแสนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยข้างในกันไปกัน โอเคไปกันไหม
ไปกัน สวยมากเลยค่ะ
อันนี้คือ พระพุทธรูปศิลป์นะครับ สมัยเชียงแสนนะครับสมัยเชียงแสน
Okay.
โอ้กุญแจร่น โอ้ทุกคนเมื่อกี้กุญแจ เราหล่นในเมื่อกี้นะครับโทษทีเกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ แต่เราเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบ มุมดีๆสวยๆให้ดูนะครับโอเค นี่นะครับทุกคน พระพุทธรูปองค์สวยๆนะศิลปะนะครับแล้วก็ ไปดูที่อื่นกันต่อเลยนะครับทุกคน ไปกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามา ออกมาข้างนอกแล้วนะเพราะว่าข้างในเขาห้ามถ่ายนะครับ ตอนนี้มีร้านน้ำเราหาร้านน้ำเราคอแห้งมากเลยนะครับตอนนี้เราเดินมาก็ไกลอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นกันต่อนะแต่ตอนนี้ขอแวะกินน้ำก่อนนะแวะซื้อน้ำกินก่อนนะทุกคนนะโอเคครับ
Okay.
ตอนนี้เรามาตรงซื้อน้ำแล้วนะอยู่ข้างหน้าเรานะ สั่งน้ำบลูเบอร์รี่กินแล้วนะทุกคน ข้างหน้า เดินรอบเลยนะตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูทีเดียวเลยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนนั้นนะโอเค ทุกคนตอนนี้เรา ได้น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะบลูเบอร์รี่นะโคตรซ่าเลยทุกคน นี่น้ำ บลูนะครับบลูเบอร์รี่ อร่อยนะทุกคน สดชื่น โอเคครับ เดี๋ยวซื้อน้ำอะไรเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อ๋อโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ออกมาจากซื้อน้ำแล้วนะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปบนเรือนี้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมันเป็น เรื่องอะไร กุฏภาคกลางนะครับทุกคน มันเป็นกุฏภาคกลางนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันโอเคครับทุกคนไปดูกันเลย ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ เป็นกุฏนะครับกุฏภาคกลางนะครับทุกคนไปดูข้างในข้างบนมีอะไรไปกัน มาแล้วทุกคน ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ชัดเจนชัดเจน เอามาทำเป็นเพลงได้เลยนะทุกคนเปิดมานะ เปิดมาก็เล่าแล้วอะ อย่างเท่อะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะว่าเปิดมาล่อทั้งไหน โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ มีพระ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ อีกองค์ก็คือพระ พุทธจารย์ เกี่ยว นะครับ ไม่รู้ฉายานะครับแล้วก็นี่พระ มงคลเทพมุนีนะครับหลวงพ่อสดนะครับ นี่ หลวงพ่อสด โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ออกไปกันเลยนะ แล้วก็ ไปออกไปดู ชมบรรยากาศด้านนอกนะทุกคน เหมือนสมัยก่อนเลยนะ ก็ดีนะทุกคนนะ โอเคครับ ครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้นะ
อืม
ก็มันมีอีกหลายหลังเลยนะครับ หรือก็คือแบบว่ามีหลายที่มีอีกหลายเรือนเลยนะครับผม ก็ เราตอนนี้ได้เวลากลับแล้วไงทุกคน
แล้วเขาก็เริ่มกลับบ้านกันหมดแล้วด้วยพนักงาน
ถึง ใช่ ตอนนี้เราก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะ
อืม
โอเคทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
แชร์กด subscribe
Ballsorn พาตะลุยด้วยนะคะ
พาตะลุยด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บาย
ย
Ballsornพาตะลุย